สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ผม Singleplayer นะครับ จะมารีวิว add-on นะครับผมนี่ฮะ 15 Year Party Supply นะครับเป็น add-on ฟรีที่แจกใน Minecraft นะครับทุกคนใน Marketplace เลยนะครับ อันนี้เป็น add-on ของแท้ของฟรีเลยนะฮะก็โดยไอเทมมีทั้งหมดประมาณนี้ครับทุกคนมีโคตรเยอะครับเพิ่มมาเยอะมาก add-on ฟรีนะครับย้ำว่า add-on ฟรีนะครับผมส่วนใครอยากจะโหลดนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ก็อันไหนซ้ำผมก็จะเอาออกไปแล้วกันนะอันนี้ไม่ซ้ำใช่ไหม อ่ะอันนี้มันซ้ำเอาออกไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเลยดีกว่านะผมปรับเป็น game mode 0ก่อนนะ จึ๊บอ่ะชิ้นแรกนะเป็น purple purple นี่ครับ purple กล่องอะไรของขวัญสีม่วงนะครับก็เปิดจะได้อะไรเอ่ยเปิดไม่ได้อะไรครับมันเป็นแค่ของตกแต่งเนาะโอเคครับนี่ของตกแต่งอันแรกนะครับอาจจะไม่ได้สอนวิธีการ craft นะเพราะว่ามันจะมีบอกอยู่แล้วนะฮะใน game นะครับโอเคผ่านไปนะสำหรับกล่อง purple นะสวยงามมากครับต่อไปครับเป็นกล่อง white นะฮะเป็น สีขาวนะทุกคนนี่ฮะ กล่องสีขาวนะครับสวยงามมากครับกล่องสีขาวนะฮะเปิดไม่ได้นะเปิดไม่ได้นะครับหรืออาจจะเปิดได้หรือมี mechanic อะไรผมที่ผมไม่รู้ก็ขออภัยนะฮะโอเคครับต่อไปครับผมเป็น Black Party Horn ครับผม นี่ครับนี่นะฮะโอ้ Black Party Horn ครับจะเป็นการพ่นนี้ออกไปครับ พ่นลิ้นออกไปนะฮะไม่รู้ว่าโจมตีได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน โจมตีได้ไหมโจมตีไม่ได้ครับเหมือนจะเป็นแค่เขาเรียกนะ feeling แบบของตกแต่งนะครับโอเคครับก็เป็นปี้ปิดที่มันจะขึ้นออกมาอย่างนี้นี่โจมตีไม่ได้ครับโดนโจมตีแทนนะตอนนี้เนี่ยโอเค ทิ้งไปครับต่อไปครับเป็น Red Balloon นะครับนี่ครับบอลลูน สวยมากครับสวยมากครับเราสามารถกดเพิ่มได้อีกนะฮะ กดเพิ่มได้อีกไหมกดเพิ่มไม่ได้อีกนะโอเคครับนี่ครับผม ระวังไปนะครับอันนี้มันเหมือนเป็น entity นะฮะเดินผ่านได้นะครับ entity ก็คือไม่ใช่บล็อกนะเราทุบทุบทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะหล่นออกมานะครับคลิกขวา คลิกขวาเกิดอะไรขึ้นคลิกขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ทุบเก็บให้หมดสวยดีครับสวยดีครับแอนิเมชันใช้ได้เลยครับแอนิเมชันใช้ได้เลยนะฮะดูดีมาก ต่อไปครับเป็น รวมกล่องนะกล่องรวมมิตรนะครับเป็นกล่องขวัญรวมมิตรอันนี้เป็นบล็อกแล้วนะฮะ เหยียบได้เหยียบได้นะครับนี่เป็นบล็อกเลยนะทุบทีเดียวแตกเหมือนกันนะฮะ สวยงามมากครับอันนี้ รวมสามสีนะเป็นสีม่วงสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับต่อไปนะฮะเซตต่อไปนะครับเซตต่อไปเดี๋ยวเอาเซตด้านบนนี้ดีกว่าปึ๊บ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 เซตต่อไปนี่ครับเป็นคัพเค้กนะฮะกินได้เลยนะครับเป็นคัพเค้กอันจิ๋วนะ กินแล้วจะเพิ่มวิ่งไวด้วยนะครับเจ๋งมากเลยนะเนี่ยคัพเค้ก งำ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 เขาคงธีมเป็นความเป็น Minecraft เข้าไปด้วยนะแบบยังมีความเป็น Minecraft แบบมากๆเลยนะฮะสำหรับ add-on นี้นะฮะโอเคคัพเค้กทิ้งไปครับต่อไปเป็น Giant Cake Center นะผม นี่วางได้ครับทุกคนเป็นบล็อกเลยนะนี่เป็นขนาดบล็อกเลยนะครับ นี่ผมไม่หิวนะผมต้องวิ่งก่อนแล้วกันให้หิวนะฮะ วิ่งมาสักแป๊บหนึ่งก็หิวแล้วนะครับวางไปกินได้ไหมกินไม่ได้ครับเป็นบล็อกแต่กินไม่ได้นะครับอันนี้เป็นบล็อกเฉยๆนะฮะไม่สามารถกินได้นะเป็นบล็อกตกแต่งนะครับสวยงามครับสวยงามครับนี่ฮะ ใครอยากทำบ้านขนมหวานนะบอกเลยครับสวยงามแน่นอนครับ add-on นี้ดีมากครับ บ้านขนมหวานที่ทุกคุณถูกใจได้เลยนะอันนี้ ใช้ได้เลยครับผมโอเคต่อไปเป็น Red Red Present อันนี้คือกล่องแดงที่อยู่ในกล่องรวมนั่นนะฮะ สวยงามเหมือนกันครับ สวยงามมากเลยครับ โอเค ทิ้งไป ต่อไปเป็น 15 year banner นะครับ เป็นธงนะครับ เป็นธงแบบปกติเลยนะ แต่นี่คือเป็น banner นะครับ แต่เสียดายนะธงนี้ของปกติมันจะแบบว่ามันจะลู่ลมนะครับ แต่นี้ไม่ลู่ลมเลยนะฮะ ก็โอเคครับ ที่เดียวพังไหมที่เดียวพังเหมือนเดิมครับ ต่อไปเป็นเค้กสไลด์นะฮะ นี่ครับเค้กสไลด์ เค้กสไลด์ วางนะฮะ โอ้ มันจะผ่าครึ่งอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเคครับ ตกแต่งได้ กินไม่ได้นะครับ ตกแต่งอย่างเดียวนะครับเค้กนี้ โอ้ หันหน้าเปลี่ยนทิศทางตามที่เราอันนี้ด้วยครับ นี่ครับ ทุกคนเปลี่ยนทิศทางได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ทำได้2ทิศนั่นก็คือ นี่ทิศนี้ทิศนี้ ปุ๊บปุ๊บได้หมดเลยนะฮะ โอเค ทิ้งไปโดโดต่อไปครับเป็นกล่องสีเขียวนะครับ อันนี้เหมือนจะรีวิวไปแล้วหรือเปล่า กล่องสีเขียวทิ้งไปครับ ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย เป็น sparkler นะฮะ ดอกไม้ไฟครับ ดอกไม้ไฟครับ ไหนทำไง ดอกไม้ไฟเดี๋ยวลองเป็นตอนกลางคืน Time set night นี่ครับเป็นดอกไม้ไฟครับ ดอกไม้ไฟนะสวยๆงามๆนะครับ โอเค อันนี้เป็น 15 year cake นะครับ โอ้โห นี่ครับ เหมือนสามารถจุดไฟได้เลยนะ เดี๋ยวผมเอาจุดไฟก่อนนะครับ เป็น game mode 1เลยแล้วกัน ที่จุดไฟนะครับ ก็ flint and steel นะฮะ ลองดูที่จุดไฟได้ไหม มันมีบันเทียนนะฮะ จุดไม่ได้เหรอ เอ้า เฮ้ย เอ้าเอานี่ไงทุกคน โอ้ย นี่ครับ พอจุดไฟแล้วมันมี NPC ออกมาด้วยครับ มี NPC ออกมาเป่าเค้กด้วยครับ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เอ้าแล้วกินหมดเลยอ่ะ เอ้า เอ้า กินหมดเลย เฮ้ย น่ารัก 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 โอ้ นี่ครับ เราสามารถเอาของตกแต่งออกมาได้หมดเลยนะครับกินนะฮะ นี่เอาของตกแต่งออกมาได้หมดเลย เจ๋งมากเลย NPC ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อใน NPC ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็คือพอเราจุดปุ๊บ ปุ๊บ จุดเลยนะ จุดไปแล้ว โอเค นี่ฮะ จะมีออกมาเลยนะครับ เจ๋งมากครับ แอนิเมชันดูดีมาก นี่แล้วเขาวิ่งแบบดูดีมากเลยครับ NPC ตัวนี้ดูดีมากเลยนะฮะ โอเคครับ เราผ่านไปก่อนนะครับ ต่อไปเป็น เซตต่อไปนะฮะ ต่อไปปุ๊บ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 มาเลย อันนี้เป็น bubble หวานนะครับ ที่ปล่อยลูกโอ้ นี่สวยมากครับ สวยมากครับทุกคนสวยมาก นี่เป็นแบบปาร์ตี้สุดเลย ปาร์ตี้มากๆครับ ปล่อย โอ้ ดูฮะ ปล่อยฟองน้ำออกมาได้ด้วยครับ แอนิเมชันดีมากครับ แอนิเมชันมาแบบ Minecraft Minecraft เลย Minecraft Minecraft โคตรๆเลยนะฮะ โอเค ต่อไปเป็น 15 year balloon ปุ๊บ นี่ครับ เป็นบอลลูน เป็นลูกโป่งรูป 15 year นะฮะ โอเค เราสามารถจุดไฟมันได้ไหม ไม่ได้ ถ้าจุดไฟได้ก็โอ้โห แปลกๆแล้วนะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็น creeper balloon ครับ นี่ฮะ Minecraft ก็ต้อง creeper อยู่แล้วเนาะ นี่เป็นเหมือนหัว creeper เลยนะฮะ ทุกด้านเป็นหน้า creeper หมดเลย สวยงามครับ ต่อไปนะฮะ เป็น blue party horn นะฮะ นี่ฮะ blue party horn นะครับ นี่ปล่อยปาก ปี๊ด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 โอเคครับ เหมือนสีดำเลยเนาะ อันนี้เป็นสีฟ้านะฮะ สวยงามครับ ต่อไปเป็น confetti นะฮะอันนี้เป็นเหมือนนี่ครับผมไอ้ที่มันแบบตกตรงพื้นอ่ะไอ้ที่มัน พอเราแบบว่าเขาเรียกอะไรนะจุดอะไรนะจุดพลุอ่ะมันปั้งอ่ะทุกคนเข้าใจภาพใช่ไหมที่มันเป็นแบบเศษๆออกมานะฮะนี่แหละฮะใช่เลยครับผมสวยงามมากเดี๋ยวผมปรับเป็นตอนกลางวันก่อนนะ ตอนกลางวันก่อนนะครับ สวยงามมากครับอันนี้ต่อไปเป็นอันนี้ครับ Budding Green นะครับอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า ตอนเทศกาลก็จะมีแบบธงประมาณนี้ธงแหลมๆนี้นะฮะเยอะเลยเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้สวยงามดีครับเป็นสีเขียวนะฮะต่อไปเป็น blue balloon ครับบอลลูนสีฟ้าครับนี่ครบครันมากเลยนะมีทุกสีเลยนะทุกคนคือ add-on นี้คือครบครันมากเลยครับมีแบบทุกอย่างที่แบบเป็นสายตกแต่งชอบแน่ๆครับ ต่อไปเป็นเอานี้มาก่อนแล้วกันนี่ฮะ red horn แล้วก็เป็น yellow party horn โอเคครับก็ปกตินะแค่เปลี่ยนสีเฉยๆต่อไปเซตสุดท้ายแล้วมั้ง15 year นี่ โอเค candy นะครับอันนี้ candy เอาไว้กินกินแล้วเป็นไงกินแล้วจะทำให้กระโดดสูงครับ โอ้สุดยอดครับ candy กินแล้วกระโดดสูงนะฮะต่อไปเป็นเค้กครับผม เค้กอันนี้เป็นบล็อกเค้กอีกอันหนึ่งนะเสมือนเป็นครึ่งชิ้นนะอ๋อเหมือนสามารถทำให้เป็นชิ้นใหญ่ได้ครับทุกคนทำให้เป็นชิ้นใหญ่ได้ครับ นี่นะปึ๊บ ทำชิ้นใหญ่ยังไงวะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ แป๊บนึงนะ ทำชิ้นใหญ่ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยทำชิ้นใหญ่ไม่ได้เว้ยอ๋อเหมือนมันต้องใช้อีกอันนึงหรือเปล่าวะ เหมือนต้องใช้อีกอันนึงหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ใหญ่มากครับอันนี้ ก็คือใครที่สายตกแต่งนี่น่าจะชอบกันนะสำหรับอันนี้นะ โอเคสวยงามครับสวยงามครับอันนี้สวยงามครับเค้กชิ้นใหญ่เลยนะฮะผ่าครึ่งได้ แล้วก็วางเค้กอันจิ๋วได้ด้วยนี่อ๋อนี่อันนี้นี่อันนี้คนละด้านกันนะฮะนี่ คนละด้านกันครับ มี2ชิ้นครับมี2ชิ้นครับ มี2 pattern ให้เราใส่ครับ โอเคนี่ครับผมอันนี้คือ2อันครับ นี่ฮะสวยงามมากเอ้าทำไมอันนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย ใส่อันนี้อีกอันนึงก็เป็นอย่างนี้แทนนะ <laughs> โอเคครับปล่อยไปเค้กอันนี้ต่อไปเป็นนี่ครับ นี่ candle เทียนนะเป็นเทียนนะมาวางไม่ได้เอ่ย candle ทำไมนี่วางไม่ได้เอ่ยทำไงเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมถึงวางไม่ได้นะอ๋ออาจจะเป็นส่วนผสมวิอ๋อส่วนผสมทำเค้กที่เราเสก NPC ออกมาครับน่าจะเป็นส่วนผสมนะฮะโอเคครับ ต่อไปเป็นบอลลูนนะฮะนี่ฮะบอลลูนสีเหลืองครับ แล้วก็ต่อไปเป็น budding white นะสีขาวนั่นเองนะครับโอเค เซตสุดท้ายจริงๆแล้วนะนี่ครับ อันแรกเป็น Bubble Machine อันนู้นต้องเป่าเองอันนี้ไม่ต้องเป่าเองเลยครับนี่ฮะมี Bubble Machine ออกมาแบบ สวยมากน่ารักมากเราสามารถเกิดติดเครื่องได้ด้วยครับ เจ๋งมากเลยน่ารักมากดูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะชอบชอบชอบต่อไปเป็นนี่ฮะไอปาร์ตี้ตัวเมื่อกี้นะฮะนี่ หน้าตาน่ารักไหมน่ารักตีไม่ได้ครับตีไม่ได้นะฮะ มาเป็น creeper piñata นะครับเราสามารถไขลานได้ไหม นี่ครับ เดี๋ยวนะผมขอ game mode ศูนย์กันนะ ต้อง game mode ศูนย์นะฮะ โอเคไขลานนี้อ๋อเป็นแค่นี้เฉยครับเป็นแค่ของประดับตกแต่งเฉยครับอุ้ย พอทุบระเบิดแล้วมันแตกมาเป็นอันนี้ฮะ เอ๊ะดูฮะเจ๋งมากเลยครับนี่ครับแต่ออกมาเป็นเศษๆนี่นะฮะเฮ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะต่อไปเป็น Contrived Machine นะครับนี่โอ้นี่ครับ นี่ครับนี่ฮะที่ผมบอกนะนี่แหละโอ้โหใช่เลยครับสวยงามมากครับอันนี้ โอ้สวยงามมากนี่ครับคือ add-on 15 Year Minecraft นะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ add-on ฟรีที่ดีมากๆเลยนะสำหรับผมนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบกดไลค์ชอบกด sub เดี๋ยวไว้ add-on ต่อไปจะเป็นรีวิว add-on ไหนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนด้วยนะครับเจอกันนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันมากๆเจอกันนะจ๊ะเจอกันมากๆคืออะไรวะทุกคน